นี่เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเนี่ย ฮะ ฉันคือไซตามะไม่ใช่เหรอ โอ้ ยานของฉันลงมาตกที่โลกอะไรกันเนี่ย ฮะ นาย นายขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ ลงมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ นายพกมาเชเต้มาด้วยเหรอ แจ่มเลย โอ้โห โอ้ โลกนี้มันช่างรกร้างอะไรสิ้นดีนะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ อาหารของทหารอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่ล่ะ โอ้ มีอาหารมีน้ำให้ฉันเพียบเลยอะนะ ยอดเยี่ยม ฉันจะเอาไปเก็บ ในนี้มีอะไรหรือเปล่ายานของฉันที่ตกลงมา เฮ้อ แล้วมันอะไรจะบังเอิญขนาดนี้เนี่ย มาตกลงในบ้านเข้าไปสำรวจได้หรือเปล่า ว้าว โอ้ นี่เป็นโต๊ะ butcher นะเนี่ย เอาไว้ในการหั่นพวกสัตว์ต่างๆนะ แล้วในโลกนี้จะมีสัตว์หรือเปล่า อันนี้เอาไว้ทำเกี่ยวกับ chemical นะ และส่วนโต๊ะนี้ ก็เอาไว้ craft ของอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ในตู้นี้ล่ะ ขอดูหน่อยสิ โอ้โห ของเพียบเลยนะ มีตะปู มีตะแกรง มีเชือก และผ้า แล้วก็ corn seed โอ้ my god อันนี้เอามา ปลูกได้ไหม เอานี้มาปลูก เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอาอันนี้มาด้วย ใช่แล้ว อ่า อ่ะ มาวางไว้ใน inventory แล้วก็ อาหารฉันจะเอาไปใส่ตรงไหนดีนะ วางข้างนอกหรือเปล่า อันนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็น เตาเพื่อเอาไว้ใช้ทำอาหารนะนะ ต้องใช้น้ำด้วย โอ้ บางสิ่งบางอย่างจะแก้พิษได้นะ อันนี้อะไรอะ รองเท้า น่าสนใจดีนี่ แล้วกดกระเป๋าขึ้นมา ใส่รองเท้าลงไป ใช่แล้วฉันมีรองเท้า โอ้ my god มันดีจริงๆเลยอ่ะ อ๋อ ได้ ฉันมีรองเท้าแล้วทุกคน ฉันใส่เดินได้แบบชิวๆ อ๋อ ไอ้เจ้า หม้อน้ำตรงนี้มันจะต้องใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิงสินะ ฉันจะต้องไปตัดไม้ใช่ไหม ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ ขวดน้ำครับ เสื้อ โอ้โห นี่แหละสิ่งที่ฉันตามหาอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวเอาเครื่องมือไปวางในกล่องเดียวกันดีกว่านะ อ่า ฉันคิดว่าเปิดอันนี้มาใส่กางเกง แล้วก็เสื้อลงไป โอเค ฉันไม่โป๊แล้วทุกคน เฮ้ย โอเคนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บ อาหารไว้ในนี้ส่วนหนึ่งละกัน และในส่วนของเครื่องมือก็จะเอาไปไว้รวมกันตรงนู้น ว่ะ เก็บเครื่องมือดีกว่า ในโลกนี้นะ ฉันจำเป็นที่จะต้อง หาวัตถุดิบ และทำให้โลกนี้สะอาดขึ้น สังเกตดูสิ ฉันจะต้องสร้างใบไม้ให้ได้ สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด เท่ากันนะนะ ตะแกรงอันนี้ ตะแกรงอันนี้ตะปูเอามาเลย ฉันจะต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างได้อย่างแน่นอน โอ้ ช็อกโกแลต และอันนี้อะไรเนี่ย มันคือ เป็นรากไม้แบบออร์แกนิกอย่างนั้นเหรอ นี่ล่ะ นี่ โอ้โห อันนี้เอาไปทำยาได้นะเนี่ย สามารถลดสารพิษได้ถึงสี่เลยอย่างนั้นเหรอ โอ้ นี่คงเป็นพื้นที่ดิน ที่ทำการเกษตรของฉันละสินะ เรามีต้น ไม้อยู่สิบต้น เป็นต้นข้าวโพด เราก็ควรที่จะปลูกมันสิบต้นตรงนี้ อ่า โอเค ปลูกไปเลย แล้วฉันจะเอาน้ำที่ไหนมาลดล่ะเนี่ยฮะ ไหนลองดูสิ เดินไปทั่วๆ ลองค้นดู หรือว่าต้องเอาน้ำในตัวชั้นพลาสติกแบ็กเนี่ย อืม โอเค ต้นนี้มี สมุนไพรงอกอยู่อย่างนั้นเหรอ ฉันจะต้องเอาเคียวมาตัดใช่ไหม แต่ตอนนี้เคียวไม่อยู่กับตัวนะสิ เอ่อ อันนี้เป็นข้าวโพดนะ แล้วก็ สามารถเอาไปปลูกได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเอาเคียวมาก่อนนะ เคียวอยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่ไงครับ เคียวได้แล้ว เก็บมาเชเต้ไปเอาขวานมา อ่าฮะ มาเชเต้เก็บทิ้งไป อ๋อ นี่ไง ฝักบัวเอามา เก็บค้อนไปใช่แล้ว ฉันต้องการสามอย่างนี่นะ อ่ะ น่าจะพอละ ไหนดูซิว่าฉันทำอะไรกับต้นไม้ได้บ้าง ก็คือใช้เคียวเกี่ยว อ่า เรียบร้อย เฮ้ย ฉันนี่มีความเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ความเหนื่อยที่ลดลงเรื่อยๆ ในแต่ละวันฉันต้องนอนสินะ ฉันไปเดินทางท่ามกลางอวกาศมาหลายหมื่นปี นอนมาตลอด ฉันยังจะต้องนอนอีกเหรออย่างนั้นเนี่ย เดินสำรวจรอบๆบ้านตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อจะเจอสิ่งที่มันดีกว่า ไหนดูสิ มีอะไรให้ค้นบ้าง นี่มันรถของใครกันนะ ใช่รถของนายหรือเปล่าจอร์จ จอร์จที่แขวนคอเมื่อสักครู่นี้ เขาคง เหนื่อย กับการหาของ ที่ฉันกำลังหาอยู่ในตอนนี้ โอ้โห ได้ตะปูมาอีกแล้ว สวย เอาของไปเก็บ ตามเดิม วันแรกๆในการเอาชีวิตรอดบนโลกที่ฉันก็ไม่รู้ว่าที่นี่มันคือโลกอะไร มันก็คือการ วุ่นวายอย่างนี้นี่เองอะนะ เอ๊ะ กล่องนั้นเอาไว้เก็บอาหารสินะ อย่างนั้นก็เก็บไป อาหารพวกนี้ฉันไม่กินละ นี่ด้วย ตรงนั้นมีช็อกโกแลตตกอยู่ที่พื้นอันนึงอ่ะ เก็บมาด้วยครับ อ่ะ ช็อกโกแลตของนาย เอาไปเก็บเลย ไหนดูซิว่าเราสามารถที่จะคราฟอะไรกันได้บ้างในวันแรกอะนะ ไหนดูซิ อุปกรณ์ ดี ไอ วาย อันนี้เป็น Sharpening Stone เอาไว้ซ่อม นะครับ อุปกรณ์ที่พัง กระเป๋า แบ็คแพ็ค คราฟยังไงเอ่ย โอ้โห ใช้เชือก เก้าสิบเก้า อัน ใช้ผ้า สิบ อัน ซึ่งเราอาจจะยังคราฟไม่ได้ในตอนนี้ ในส่วนของ ลักแบ็คแพ็ค ก็คงเช่นเดียวกันนะนะ หมวกคราฟยังไงเอ่ย โอ้โห ใช้เชือก ห้าสิบ อัน ใช้ ฉันไม่สามารถที่จะคราฟได้อย่างแน่นอนในตอนนี้นะ โอ้ของพวกนี้ฮะ ผืนหนังใช้เชือกใช้ผ้านะ ถ้างั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไหนดูอุปกรณ์ทางด้านของการทำฟาร์มหน่อยสิ Water Collector ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าน้ำมีวันหมดอย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิว่ามันทำยังไง ไม้แผ่น อ๋อ อันนี้มีอุปกรณ์ซ่อมให้ด้วยสองอันฮะ ตะปูเรามีแล้ว แล้วก็ไม้ โอเค แสดงว่าฉันต้องไปตัดไม้ใช่ไหม composter อันนี้ไว้ทำปุ๋ย ตะแกรงเรามีอยู่นี่ ใช้ไม้แผ่นก็ต้องไปตัดไม้อยู่ดี อ่า อันนี้ เป็นดินปลูกนะ ดินปลูกหรือรากไม้นั่นเองนะ อ่า เอาอันนี้ทำง่าย ใช่ใช่ อันนี้เป็น seed sorter เป็นที่ผลิต seed นะ ผลิตเมล็ดพันธุ์พืช เชือกเรามี ผ้าเรามี ตะแกรงมี โอเค เอาละ ถ้าอย่างนั้น อันนี้น่าจะเป็นยุคเหล็กแล้ว ไม่น่าไหว ฉันไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ หาไม้มา เอาตั้งแต่หน้าบ้านของเราก่อนเลยแล้วกัน ตัดทิ้ง ให้หมดเลย นี่ ได้ออกมาเป็นอะไรบ้าง นี่ไง โอเค ดินปลูก โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า เนี่ยกิ่งไม้ เดี๋ยวเราทำการตัดไม้สักครู่นะ โอ้ นี่ทุกคน ดูสิฉันว่าได้ ได้อะไรมา มันน่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมเนี่ย ไหนดูสิ ของเต็มตัวอย่างนั้นเหรอ เอาสิ่งนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์พืชขึ้นมา เอาล่ะ ฉันสามารถที่จะปลูกอะไรบางอย่างได้แล้ว นี่มันคือเมล็ดพันธุ์ของต้นอะไรก็ไม่รู้ ฉันกะว่าจะปลูกมันไว้ตรงนี้อะนะ อืม ปลูกเลย ดีมาก ฉันต้องรดน้ำด้วยสินะ แถวนี้มันจะไปเอาน้ำมาจากไหนวะเนี่ย อ่ะนี่นี่นี่ใช่ใช่ เอาน้ำมาสิ โอ้โห ทีละพันเลยเหรอ แบบนี้น้ำมันก็หมดง่ายนะสิ Water Collector แล้วกันถ้างั้น อ๋อ นี่ครับ สีเขียวขึ้นมาหนึ่งแล้วนะ โอ้โห แสดงว่าเราต้องปลูกต้นไม้ถึง สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด ต้นเลยอย่างนั้นเหรอ ในเกมนี้เนี่ย ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง ยี่สิบ แล้วนะ โอ้ my god ฉันเริ่มหิวข้าวเที่ยงแล้วสิ โอ้ นี่คือสารพิษ สารพิษแถวบ้านฉัน ที่มันมี สองร้อยแปด สองพันแปดร้อย สิ ไม่ใช่ สองร้อย โอ้ อะไรนี่ เออ ได้มาอีกแล้วเหรอ ดีจังเลยนะ ไหนฉันดูซิว่า ฉันสามารถที่จะทิ้งของอะไรได้อีกบ้างอะ เอาของไปเก็บดีกว่าดีกว่าทิ้งนะ ค่อย กลับมา เก็บไอ้ต้นไม้นี่ทีหลัง มาก่อนอื่นเรามาสร้างกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะ ทำยังไง มันต้องมีการสร้างกล่องสร้างตู้อะไรสักอย่างสิ ใช่ไหม ไหนดูสิ อันนี้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ raw material ไม่ใช่ tool tool เป็นอุปกรณ์ ไม่ใช่ เฟอร์นิเจอร์ไงล่ะ อืม ถูกต้องแล้ว การสร้างเฟอร์นิเจอร์ ตู้อันนี้ โอเค ใช้ chainsaw นะ เป็น wood saw กับ plank การทำไม้ plank ก็คือ ถ้าฉันจำไม่ผิดในโลกของฉัน ก็จะต้องเอา chainsaw มา ใช่ละ แล้วก็ไปตอนที่โต๊ะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้วางไป เอ๊ะ เมาส์ฉันมันเป็นอะไร อ่า โอเค ทำมาเลย wood plank โอ้ เวลาเราทำงาน เวลามันจะเดินไปด้วยนะ อย่างรวดเร็ว โอเค ถ้างั้นเนี่ย ตอนนี้บ่ายสองแล้ว ฉันขอทำอะไรสักอย่างกับ ต้มน้ำไปด้วยละกัน ใช่ไหม อ่ะ ต้มน้ำไปด้วย เอาสิ่งนี้มากรอกน้ำ ใส่ไว้ในมือก่อน ใส่ไว้ในมือ กรอกน้ำ แล้วก็เอาไปต้ม แบบนี้ อ่ะ ระหว่างรอก็ไปทำไม้แพลงก์ แบบนี้ฉันก็จะไม่เสียเวลาใช่ไหมล่ะ โอ้ นี่เห็นไหม เวลามันวิ่งไปเรื่อยๆ ทำงานไปเรื่อยๆ น้ำก็ต้มสุกไปในเวลาเดียวกัน โอ้ ฉลาดจริงๆ โอเค ทำมาเลยไม้แพงทำให้หมด เราต้องใช้จำนวนเยอะมาก โอเค ใช้ไม้แพลงใช้ตะปู แล้วก็ ใช้ ใช้ไม้แพลงตะปูค้อน ใช่แล้ว ค้อน ไม้แพลงตะปูค้อน แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ ไม้แพลงตะปูค้อน เลื่อย ตะปูค้อนเลื่อยไม้แพงอ้าวไม้แพงอ่ะเออนี่ <laughs> หาไม้แพงไม่เจอซะงั้นอ่ะ เอาใส่เข้าไปทำมา หนึ่งตู้ I need water แล้วอย่างนั้นเหรอ โอเคโอ้ยได้มาแล้วครับตู้ กดเบอร์ห้า เอาตู้วางนี่เลย ต้องกินน้ำกินข้าวแล้วครับตอนนี้หิวมากๆเลย กินเข้าไป เอ่อ กินเข้าไปเยี่ยม อ๋อตอนนี้ฉันติดพิษมาถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหรอเนี่ย โอเคในตู้นี้เราจะใส่เป็น พวกอุปกรณ์หินแล้วกันนะ อ่ะ ไหนดูซิว่ายากันพิษเราสามารถทำได้ยังไงบ้าง ยากันพิษ ในเครื่องดื่ม coffee หรือเปล่า coffee ไม่ใช่ นี่นี่นี่ นี่ครับใช้สมุนไพรอันนี้บวกกับน้ำอีกห้าสิบ แล้วก็ครก จะต้องไปหาครกมาเหรอเนี่ยทำครกได้ใช่ไหม ทำยังไงวะ ครกไม่น่าจะอยู่ในเฟอร์นิเจอร์น่าจะอยู่ใน tool เนี่ย เจอแล้วครับครก ใช้ machete แล้วก็ ตัวตะไบ แล้วก็ไม้โอ้ไม่มีไม้พระเจ้าจอร์จยอดมาก เอาไอ้นี่ก่อนละกันนะ ของที่จำเป็นในการทำฟาร์ม นี่ครับ Water Collector ใส่อันนี้เข้าไป ใส่ตะปูเข้าไป ใส่ไม้เข้าไป ทำได้ หนึ่งอัน ทำได้สองอันนั่นน่ะ ทำอีกอันหนึ่งมา ผมจะทำ water collector ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะ เผื่อในวันฝนตก โอ้ ตอนนี้ผมเหนื่อยมากและก็สองทุ่มแล้ว เราจะวาง water collector ไว้บริเวณนี้ละกัน ใช่ อีกอันนึงล่ะ อยู่ไหน นี่เอามา แล้วก็วางมันไว้บริเวณนี้ อาหารใน โลกนี้นะมันไม่สามารถที่จะกินได้ในทันที เพราะว่ามันติดพิษนะเนี่ย น้ำก็ต้องเอาไปต้มก่อนนะ จะสังเกตว่าน้ำมีมลภาวะเป็นพิษถึงห้าสิบเลยนะ ต้องระวังดีๆนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว งั้นเอาไว้ไปเจอกันใน part หน้ากันก็แล้วกันนะทุกคนนะ ให้กำลังใจลุงด้วย ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง LimpCK เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้า สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ